คลอดแล้วนะครับ น่าจะออกได้ 3-4 ชั่วโมงแล้วนะครับพี่น้องน้องออกแล้วนะครับ ได้ตัวแม่นะครับพี่น้อง ยังบ่ทันแข็งปานใดนะครับ เห็นนมว่า แม่นสูงนะครับพี่น้อง หลอดท้องสำบายเลย หางบ่ดอกนะครับ แต่ว่าแม่ หางดอกนะครับ ได้กินนมบ่ อีก2 เดือนก็อ้วนตึ๊บนะครับพี่น้องโอ้โอ้โอ้ น้ำนมแม่ดีนะครับ ออกมาทั้ง ไทยนะครับพี่น้อง ออกมาทางไทยเลยนะครับ ก็ถือว่า เกิน 50% แหละนะครับพี่น้อง มาทางไทย มีอ่องนะครับมี ขอขาขาวนะครับ ตาเต้ม กินไปพักบางนึงก็กินไปแล้วนะครับนี่ หานมยัง บ่ทันพอ ไปทางหลังแล้วอีหล่ะ ห่างกันจักมือครับพอฮอด20 มือบ่ครับ20บ่ครับ10 มือ 4เอา เดี๋ยวกรรไกรมาตัดสะดือ มาแล้วมาแล้ว เอา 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 มาอย่างมาอย่าง มีนมกินได้อยู่เนี่ย มีนมกินได้อยู่เนี่ย อึบอึบ หุ่นหุ่น แม่หุ่นไป แม่หุ่น อ่ะเดี๋ยวพาไปกิน กินนมแล้วก็นอนนะครับ ยังบ่ทันมีชื่อนะครับพี่น้อง ผู้ใดมีชื่อดีๆชื่อม่วนๆก็ลอง เม่นมานะพี่น้อง ตั้งชื่อนะครับ ไอ้เมษา พาน้องไปหาเลาะเลย ออกเองนะพี่น้องออกง่ายอยู่นะครับควายสาว ตัวบ่ใหญ่นะพี่น้องนี่คือข้อดีนะพี่น้อง โมเมนต์ออกมาตัวใหญ่แล้วจะดีนะครับ อิจฉานะพี่น้อง <laughs> มีตัวขี้อิจฉา เอ้ย ไป แม่งพอเบิ่งน้องกัน เบิ่งน้องเลยนะ ดมน้อง ออกมาตัวใหญ่กะ มีปัญหานะพี่น้องออกเองว่าได้ต้องซอยต้องดึงนะครับบางตัวกะ เสียนะพี่น้อง เสียเวลานะพี่น้องให้มันใหญ่อยู่ข้างนอกดีกว่านะครับและอีกอย่างคือ บ่ได้เลี้ยงแบบ ให้มันสมบูรณ์นะครับพี่น้องมันยืนโล่งกิน ดีอยู่ดีสุขภาพแม่ก็จะบ่ค่อยดีนะครับพี่น้อง บ่ค่อยแข็งแรงนะครับ คลอดก็จะยากนะครับ ลูกในท้องก็จะบ่แข็งแรงนะครับพี่น้องออกมาก็ได้ ยากมันสิอ้วนนะพี่น้อง เลี้ยงดีแม่ อ้วนกินแต่หัวอาหารกินนอนกินนอนก็อ้วนนะครับ ลูกก็ตัวใหญ่นะครับในท้อง แต่คลอดก็จะมีปัญหานะครับ แง่ นอนข้างน้องเลยเว้ย จังซี่แหละนะครับพี่น้องค่อยน้อยก็จะ ประมาณนี้เดี๋ยว พุละนะครับได้15 เดือนขึ้นไปจะเริ่มใหญ่เป็นสาวใครสิเป็นทรงนะพี่น้อง คันเขาเลี้ยงธรรมชาติจังซี่แต่น้อยเขาก็จะขึ้นสิบ่ใหญ่นะครับ นี่ได้5-6 เดือนแล้วเด้นี่นะครับพี่น้องคันอยู่ในฟาร์มก็อ้วนตึบบักใหญ่แล้วนะพี่น้อง ใหญ่กว่านี้หลาย แต่นี่ก็บ่ถือว่า เป็นหยังนะพี่น้องปล่อยไปธรรมชาติเดี๋ยวมันก็ใหญ่นะครับ แม่ชื่อมะลินะครับพี่น้อง สิตั้งชื่อไว้อย่างดีนะครับ เดี๋ยวพ่อให้กิน มี ตาแต้มแก้มจ้ำอยู่นะพี่น้อง มีคออ่องนะครับ ขาก็มีขาวอยู่นะพี่น้อง ก็ถือว่า เป็น ลูกผสมนะพี่น้อง จับ 50% นะครับ ก็ไทย 50% นะครับ เพราะว่าพ่อเขาเป็นลูกชายของ ใบหยกนะครับพี่น้อง ก็สายใบหยกก็ใส่กับจับร้อยก็ถือว่าออกมาก็ให้ ลูก ออกมาทางไทยอยู่นะครับพี่น้อง นะครับ หาเฟียงก่อนนะครับพี่น้อง ฮะ ทางไหน ตาแต้ม จ้ำอยู่นี่นะครับพี่น้อง จ้ำ บ่ชัดปานใดนะครับ เดี๋ยวรอจักหน่อยพุ่นละนะครับ เอาทับน้อง ทับน้องเลยเนี่ย ทับน้องเลยเนี่ย เอ้ย แต่ห้อยน้ำหมึกจับ ไปมุดใส่มา มุดใส่มา <coughs> เห็นไหม เอา อง หัวโหนกดีแท้ เบิ่งเขาเด้ เขาใหญ่วะ ฮะ เขาใหญ่วะ <coughs> อ่ะ มา แข็งแรงนะ เลี้ยงง่ายๆ มาได้ 4 คืน 5 มื้อนะพี่น้อง เฝ้า พ่อก่อนหน้านั้นพ่อแล้วก็เฝ้านะพี่น้อง มาออก คืนสุดท้ายสิกลับพอดีนะครับ ออกประมาณตี 4 นะครับ กำลังสิกลับกรุงเทพฯนะครับ ผมก็รอ พ่อแล้วมาฮอด โทรกลับไปบอกว่าออกแล้ว ก็เลยออกมาเบิ่งนะครับ เกือบเป็นกลับก่อนนะเนี่ย <coughs> มึงจักอ่อง สองอ่อง ห้า ห้า แอะ แอะ ไปแล้ว ไปแล้ว มันดังเลย เออ ปากขาวดีอะ ปากขาวดีเยอะเนาะ <laughs> เชื่องนะพี่น้อง บ่ กับเจ้าของก็บ่หวงปานใดนะครับพี่น้อง บ่หวง แต่กับหมากับนี่บ่แน่ใจนะครับ เอ้ย ขี้อ้อนไหม ขี้อ้อน ตัวนี้ก็ขี้อ้อน <laughs> มีน้องสองตัวแล้วเด้ ได้น้องสองตัวแล้วเด้ นี่ลูกดาวเหนือนะพี่น้อง เบิ่งนะครับ ทรงดาวเหนือเนี่ยครับ เอิบ เอิบ ถ่ายพยาธิไปนะครับ <laughs> มาเล่นนำน้อง มักนอนนำน้องนะครับ น้องตัวหนึ่งก็หัวแต่ออกได้ 10 มื้อ แล้วก็ตัวนี้ต่างกัน 10 มื้อนะพี่น้อง นี่นะครับ สายเพชรอุดรเบิ่งง่ายๆนะพี่น้อง <laughs> เบิ่งหน้าตา เบิ่งกะโหลกนะครับ เบิ่งเขานะพี่น้อง อัตลักษณ์ของเขานะครับ หูกับบางตัวกับปลายงอบ่งอก็แล้วแต่นะครับ แต่ที่แน่จริงคือ <coughs> เกิดอยู่กับคอกนะครับพี่น้อง <laughs> แน่นอนนะ บ่ต้องย้านถึกตั๋วนะครับ เฮาเป็นคนบรีดเองนะครับ เลือกพ่อผสมเองนะครับ นั่นคือความชัดเจนที่สุดนะครับ ของสายพันธุ์นะครับ บ่แม่นเบิ่งแต่ปลายหูบิดนะครับ ลักษณะชัดเจนที่สุดก็คืออยู่นำเฮา อ้าย ทับน้อง ทับน้อง ไปนะพี่น้อง เดี๋ยวอาบน้ำกลับกรุงเทพฯนะครับพี่น้อง